มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุณปุนัง ตัมมิฉันตังกยิราทะสุโขปุญญัสสะอุจจโย สักขจังธัมโม โสตโพ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาถึงสตุตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มบุญกุศลบารมีแด่เราท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุรคติการ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรดาคณะกรรมการเจ้าภาพ คณะกรรมการดำเนินงาน มีท่านโสพลสารัม คุณครูอารี คุณครูอาริยาบรสารัม ตลอดถึงคุณปู่สนัดสารัม ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มีโอกาสได้มาปรารภถึงการบำเพ็ญบุญกุศล เป็นกรณีพิเศษ นั่นก็คือการทำบุญกฐิน ในงานนี้เรียกเป็นการทำบุญกฐินสามัคคี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการ ท่วนไตรมาสในวันนี้ รับผ้าของบรรดาญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา มาทำเป็นสบง มาทำเป็นจีวร มาทำเป็นสังฆาติได้ผลัดเปลี่ยน แต่หลังจากออกพรรษามาแล้ว ในช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีก สองสาม วัน แต่ก็จะหมดเขต ในการทำบุญกฐิน บุญกฐินนี้ถือว่าเป็นจารีตประเพณีหลักๆ จารีตประเพณีของชาวอีสาน หลวงพ่อมีความดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ภาคอีสานของเรานั้น มีความโดดเด่น มีความโดดเด่นกว่าทุกๆภาค แต่นอกจากแต่พวกเราจะอยู่ที่ราบสูง มีศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีที่ดีงาม มาประพฤติปฏิบัติ เช่นพวกเราทำบุญในขณะนี้ เข้ากับภาษิตที่ อาตมายกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ถ้าบุคคลจะพึงทำบุญไซ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้นสุโขปุญญัสสะอุจจโย เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญที่เราทำทุกวันทุกวันนี้ก็เรียกว่าถ้าพูดตามประเพณีของชาวอีสาน เรียกเป็นการทำบุญ ประจำเดือนทุกเดือน นับมาตั้งแต่เดือนอ้าย เดือนอ้ายเข้าปริวาสกรรมเดือนยี่บุญคุณลานเดือนสามบุญเข้ากี เดือนสี่บุญพระเวสสันดร เดือนห้าบุญสงกรานต์ เดือนหกบุญบวชนาค หลวงพ่อบอกว่าบุญไฟนโมจักเตียย่ายสั่งมัน เนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อสั่งคนเอาบุญบังไฟ อยู่บ้านบ่ให้เอาเลยผู้ใดจะเอากระสร้างพระบ่เอาน้ำบุญบังไฟเลยเนาะ มันไปหยังมือ สั่งคนขี่เหลา เออก็จะบอกนี่ เวลาหลวงพ่อสิประกาศนี่ก็เดือนหกบุญบวชนาค บ่ว่าบุญบังไฟจักเตีย อย่ามันได้หนาประมาณนี้นะ เพราะว่าเบิ่งแล้วในงานนั้นบ่ค่อยมีบุญบุญบังไฟนี่ แต่ทางบ้านหลวงพ่อทางขอนแก่นดอก การบ้านไหนเอาบุญบังไฟนี่เบิ่งแล้วบ่ค่อยมีบุญเป็นหยัง ก่อนที่ฮอดมือบุญบังไฟก็แห่ เขาเรียกว่า แห่บังไฟไปขอแพงเงินเนาะ เออไปขอแพงเงินตีกองกับเซิงซุบเซิงซุบไป เออไปหาแพงเงินไปเซิงหาแพงเงินเนี่ยต้องไปลองบอกที่สร้างนี่ก็ได้ ไปขอแพงเงินกับบังคับ เออไปบังคับเอาเนี่ย เจ้าบ่ให้มุตุไข่บ่หนีตายเป็นผีก็สินำมาหลอกนะ ออกจากบ้านก็สิวันดินนำเซิงซุบอยู่หั่นล่ะ เจ้าบ่ให้หัวกระไดสิลงทงผ่านมาทุ่มหนึ่งมันสิลงอีหลีเด้ว่าบันไดบันไดน้อยๆมันแบกอยู่หั่นเนาะ เออมันยากที่บ้านนี่ บ้านนี้ขันโยมบริจาคแล้วส่วนมากก็เป็นเหล่าบริจาค เออเครื่องเครื่องขวดขวดน้อยเขาว่าเนาะสมัยตะกี้เนาะ บ้านไหนแล้วก็ไว้พรบ่คือบ้านคือเมืองเขา บ่คือพระบ่คือโยมโฆษกให้พรเนาะ เออ ป้าท่านแล้วไก่เขียวป้าดำบ่ดำจะได้เขียวหมากอยู่เสมอ ลุงท่านน้ำไก่หำลุงตรง เหลี่ยมมงมงขึ้นน้ำมันตา หลวงพ่อเลยบ่เอาจักเตียบ่บ่หาจักเตียสั่งมันเนาะพ่อใหญ่แม่บอก เรียกว่าเดือนหกบุญบวชนาค เดือนเจ็ดบุญเบิกบ้าน เดือนแปดเข้าพรรษา เดือนเก้าเข้าประดับดิน เดือนสิบบุญเข้าสาก เดือนสิบเอ็ดออกพรรษาและเดือนสิบสองบุญกฐิน ท่านรัฐมนตรีมันพาญาติโยมท่านโลบุญหลวงพ่อมาก ไปฉันเขาอยู่บุญได้ได้ มันได้บ้านสวนเป็นบุญนี่ ฉันเข้าแล้วเพิ่นก็ไปปักภาพหายางเบิ่งหันเบิ่งนี่กันนะสนอก สวนมันนั่นแหละ หลวงพ่อยางอยู่หันชั่วโมงกว่านี่ บอกสสปัญญามานำอยู่ห้วยเอาเบิ่งสวนแล้วเขาก็เมียเสบียงมันเมียเราเรียกบ้านเกินดอก บอกผมอยู่หันก็ได้ได้บุญหลายหลวงพ่อต้องเทศนะเออ มาเบิ่งน่ะมาอยู่นี่คือกันบัดเอ้ยคนบัดเนี่ย บุญกฐิน ทีนี้บุญกฐินที่เป็นจารีตประเพณีของชาวอีสาน ที่หลวงพ่อว่าในบุญกฐินเนี่ย บุญต่างๆที่กล่าวมานี่เป็นจารีตประเพณีของชาวอีสาน ฟังให้ดีของชาวอีสาน บ่ตัวไปเนี่ยโยมบางอย่างนะ แต่เขาปฏิบัติกรรมมันที่บางบางจังหวัดบางภาคบ่มีเนี่ย บุญคุณลานเข้ากี เดือนสี่บุญเวสสันดรบ้านเราบุญพระเวทบ่ เอาอยู่เนาะ ต่อไปเอามาเอายุงสิเหรอเดี๋ยวบุญร่วมกันยุงสิเหรอเดี๋ยวบัดนี้ก็ได้ บุญพระเวทก็คือกันในหมู่นี้ก็ได้เนาะเอออีสานมีประเพณีแตกต่าง เนี่ยหลวงพ่อยกย่องชมเชยอยู่อีสานตลอดนี่แต่แต่ก่อนนี่เขาสิตำหนิคนอีสาน ขอโทษบางทีทางบ้านทางเมืองผู้ใดเป็นสสแล้วก็บ่ค่อยได้เป็นรัฐมนตรี คนอีสานนี่ พระก็บ่ได้ดิบได้ดีพระก็ได้คนอีสาน มันเป็นจังได๋บุพ่อใหญ่ ดีบ่ดีเขาด่าเฮาเด้อลาวตาขาวก็ว่าด่าเฮาแหม เออ จังได๋จะมาด่าประเทศลาวมากระทบกระทั่งคนไทยอีกพวกลาวตาขาวก็ว่า หลวงพ่อกล้ายืนยันเลยซุมื้อนี้ขอโทษ ศาสนาสิอยู่ได้ย้อนคนภาคอีสานโยมจำไว้นะเป็นเจ้าวัด องค์ใหญ่ๆอยู่ในกรุงเทพก็ดีภาคนั้นภาคนี้ภาคนี้ก็ดีหลวงพ่อไปเห็นเหมือนแล้ว ส่วนมากมีแต่คนอีสานนี่ เนี่ยที่ไว้ที่ว่ามันดีมันดอกเออ ทีนี้มันดีครั้งนี้บัดบาง น้ำท่วมกรุงเทพบางสามสิบปีขึ้นหลังเนาะ เออหลวงพ่อเบิ่งข่าวบ้านเรามันบ่ท่วมมันสูงเนาะ สูงจากทะเลมันจะบ่ผิดกับพันสองร้อยฟุต บ้านเรานี่การท่วมภาคอีสานก็คือตายเบิดแม่นบ่พ่อใหญ่ เออเมื่อหนึ่งในหนังเบิ่งข่าวอยู่ เขาก็วิเคราะห์ซื่อๆนี่ละ เขาว่ากรุงเทพเนี่ยสิว่าแผ่นดินทรุดลงก็ได้ปีหนึ่งโดยเฉลี่ย ปีละเมตร ห้าสิบเมตรครึ่งถึงสองเมตร ทรุดลงทรุดลง น้ำที่ท่วมมันคนหลายเป็นบ่อันนี้บอกตั้งห้องเขาจะบอกคนกรุงเทพรู้จัก เนี่ยหลวงพ่อผมโทรทัศน์อยู่นี่เนาะมันทรุดลงปีละ เมตรครึ่งถึงสองเมตร มีหมอหนึ่งบอกจักมันสิแม่นบ่แม่นหลวงพ่อก็คาดการณ์ไว้อยู่ อีสานโน่นต่อไปทะเลจะอยู่ฝั่งโคราชโคราชจะเป็นฝั่งทะเล มันสิทรุดลงแม่ มันสิจมลงหุ่นแม่นดอกอันนี้เขาออกโทรทัศน์เนี่ยหลวงพ่อเบิ่งเนี่ย ต่อไปฝั่งทะเลจะอยู่โคราช เมืองหลวงจะอยู่ที่ขอนแก่น หลวงพ่อมาคิดยากอยู่บ้านนี่ กันเมืองหลวงอยู่ขอนแก่นเนี่ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าผู้ใดสิเป็นสังฆราชบ่เนี่ย มันก็จะเป็นเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นตัวด้วย ผู้ใดที่สมัครเป็นรองสังฆราชสมัครไว้ เออบอกหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็น รอสมัครเป็นสังฆราช เออกันพ่อตายง่ายวันต่อนี่เขาวิเคราะห์ขอที่กินได้พวกเราวันต่อ นี่หลวงพ่อจะมาโดดเด่น อีสานเรานี่ เนี่ยอย่างประเพณีทำบุญเนี่ยเนี่ย โยมได้หลายบ้านนี่เนาะ ถามรัฐมนตรีไปแล้วมันว่า เจ็ดแปดอำเภอมาหลงมาหลายครั้งทีนี้ อย่างหน่อยๆเมื่อนี่ก็สี่สิบกว่าวัดคนที่ไปจัดไปถวายนี่ไหม กฐินแม่ว่าเป็นกฐินธรรมดานี่ไปบอกหลวงพ่ออยู่เมื่อกี้นี่กฐินสามัคคี สามัคคีแปลว่าความพร้อมเพรียงกันญาติโยมมาทั้งหลายทั้งปวงกันมาทำบุญกฐินสามัคคี อันนี้แปลทั่วๆไป แต่ที่ไม่แปลว่ากฐินสามัคคีคือความพร้อมเพรียงกันหลายฝ่าย คนมาประชุมกันมากๆแต่ยังไม่ต้องถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะแปลตามตัวอักษรว่าสามัคคี สมะนี่แปลว่าเสมอ อัคคะนี่แปลว่าเลิศ สามัคคีแปลว่าผู้มีจิตเลิศเสมอกัน มาพร้อมเพรียงกันหลายๆเนี่ยแสดงว่ามีจิตเป็นอย่างเดียวกัน มาทำบุญในครั้งนี้เป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา โยมจำไม่ได้ บำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ยเพราะเป็นเรื่องนี่เป้าหมายของการทำบุญเนี่ย พระพุทธศาสนาประกอบไปด้วยหนึ่ง มีศาสดาคือพระพุทธเจ้า ตอนนี้เปิดปณิพานแล้วก็มีรูปเปรียบรูปเหมือนหรือลึกๆก็เอาพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนี่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โยโวอานันทธัมโมจาปินโยจาปัญญโตเทสิโตโสมมัจเจยนัสถา ดูก่อนอานนท์ธรรมวินัยอันใดที่เราตรัสแล้วแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นครูเป็นอาจารย์ โดยการล่วงไปแห่งเราอันนี้อธิบายย่อๆมันไม่มีเวลาหลายปานนั้นเนาะหนึ่งมีศาสดาคือพุทธเจ้า สองมีพระธรรมคำสั่งสอนคือพระไตรปิฎกแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เมื่อกี้หลวงพ่อคุยกับ ท่านรัฐมนตรีโสภณโย คนจะเป็นอะไรได้เพราะอาศัยหลักธรรม พระธรรมวินัยเป็นหลัก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์หลายบ่ย่าย แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไม่ออกคิดว่าหลายบ่ เออซุ่มไม่ออกเขานี่ส่วนมากอะ หลวงพ่อเคยบอกอยู่ ถือว่ามากที่สุด เพราะว่าไปวัดไปไหว้กับพ่อลูกฟ้าลูกไฟเอียงซุ่มนี่ก็ได้ แต่แต่ไปทำวัดกับพ่อถือกัน หลักคำสอนเนี่ยพวกหลวงพ่อเรียนมาเพิ่นแล้วเนาะเออแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เดี๋ยวจะบอกมันง่ายๆเขา พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ทำไมถึงมาก บ่มากจังไหนเพิ่นตรัสรู้แล้วเพิ่นเผยแผ่อยู่เผยแผ่ศาสนาอยู่สี่สิบห้าปี พระพุทธเจ้าหาเทศ เทศโปรดพุทธบริษัทสี่สิบห้าปีนั่นไม่ออกนะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะบอก ถ้ามีคนถามว่าศาสนาพุทธเนี่ยเกิดได้กี่ปีแล้ว โยมไม่ได้ตอบอะไรจะคนหรอก ส่วนมากก็ตอบว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่ ให้เอาสี่สิบห้ามาบวกกับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาบวกแล้วสมมติจะเป็น สองพันหกร้อยแปด ปีนั่นคือศาสนาอันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เป็นปรินิพพานคือตาย ต้องเอาสี่สิบห้าปีมาบวก เพราะฉะนั้นเผยแผ่ศาสนาพุทธ หลักคำสอนมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คือ แปดหมื่นสี่พัน หมวด เอามาสอนอยู่นี่นิดเดียว ถ้าเอามาเทศอยู่นี่ก็ได้ เพื่อเราก็เปิดไปเทศเป็นพวกขึ้นหลวงพ่อ เปิดไปเทศ เอาตามแม่เลย อ่านตามแม่ นักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเขียนไปจะได้เอาจังซั่นก็มี แต่ว่าหลวงพ่อบ่ลึกปานนั้นไม่ได้ อ่านไปศึกษาไปมาปฏิบัติแน่มาสอนไม่ออกแน่โอ้จังสี่คือหลวงพ่อเจอปัญหา ไปเทศอยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูปีหนึ่งปฏิบัติธรรมไว้จากสามสี่ร้อยละ เทศตะทุ่มหนึ่งว่าสี่ทุ่ม เพิ่นปัจจัยกว้างแต่เนี่ยเราเป็นลูกพอสมควรอายมที่หลวงพ่อเทศมานี่มีปัญหาอะไรไหม หลวงพ่อที่หลวงพ่อเทศมาเนี่ยใครมีปัญหาไหมสงสัยอะไร มีโยมคนหนึ่งอายุสักสามสิบกว่าปีเนี่ยยกมือไปแหวก สงสัยอะไร มันสงสัยบางหลวงพ่อพ่อเทศ บานเนี่ยพอหลวงพ่อสิข้ามบานเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าเทศมาสองชั่วโมงเนี่ยโยมสงสัยอะไรบ้างยกมือแหวก สงสัยอะไร ผมสงสัยว่า ท่านกล่าวไว้ว่าหลังจากสิ้นศาสนาพระสมณโคดม ห้าพัน ปีไปแล้วจะมีศาสนาใหม่เกิดขึ้น นั่นคือศาสนาพระศรีอริยเมตไตรมาเราเอิ้นพระศรีอาน เลยไปแล้ว ห้าพัน ปีจะมีศาสนาใหม่เกิดขึ้นชื่อว่าศาสนาพระศรีอาน เราจะเริ่มถามหลวงพ่อ อยากถามหลวงพ่อว่าเรื่องพระศาสนาพระศรีอานนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่ เนี่ยมึงมัน ถ้าใครกูบอกว่ามึงถามเลยสุด เห็นใครจะไปตอบได้บ้างโยม โดยนี่ก็ตอบว่าท่านได้หลวงพ่อพ่อไปเบิ่งเลยเพราะว่าหลวงพ่อมันก็บ่จำเป็นนี่อย่างถามก็ถามขาดโพดเนาะ ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่บรรทัดที่เท่าไหร่ เพราะพระไตรปิฎกเนี่ยปฏิเสธเป็นขอได้แต่ละเล่มเนี่ยผู้ใดจะมีจำคักประหลัดน้องพ่อใหญ่แม่นบอก หลวงพ่อตอบว่าอะไรวะ แต่ว่ากับพ่อข้าหรอกนักเทศน์ของพ่อข้าหรอก หลวงพ่อเราโยมที่โยมถามหลวงพ่อมานี่โยมรู้จักพระไตรปิฎกไหม มันเป็นยังไงหลวงพ่อมานะโอ้ยจะมานะ พระไตรปิฎกบางชุดสี่สิบห้าเล่มเท่ากับ อายุในการเผยแผ่สี่สิบห้าปี บางชุดแปดสิบเล่มบางชุดฉลองหนึ่งร้อยปีร้อยเล่ม บางชุดก็มากกว่านี้เพื่อจะพิมพ์เป็นเล่มเล็กๆอ่านง่าย หลวงพ่อเดี๋ยวนี้หลวงพ่อพ่อจักว่าโยมถามชุดไหนสนอง ผมก็บ่รู้จักคือกันน่ะมึงจื้อไว้มึงสนอง แต่ไม่ได้เจ้าของก็บ่ได้คือกัน ตอนนี้ถามชุดไหนจักแล้วนะ ชนะขาดร้อย เนี่ยเขาเรียกว่าเสพปฏิพันธ์ชนะนอกพ่อใหญ่แม่นบ่ เยอะได้แบบนะ มีพระธรรมคำสอนคือพระไตรปิฎก มีศาสนบุคคล ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา กะจะบอกแล้วกะขอโทษ ภิกษุนี่ก็น้อยลง ขอนแก่นปีนี้มีเน้นอยู่ร้อยกว่าพันกว่ามีพระอยู่หกพันกว่ารวมแล้ว เจ็ดพันกว่าทั่วประเทศสองสองแสนห้าหมื่นกว่า หน่อยได้พ่โยม อ่าพระเน้นกันหน่อยดิ รู้จักว่าพ่อใหญ่พระเป็นจังหน่อยพ่อใหญ่จักว่า เพราะว่าผู้ใหญ่บ่บวช ก็มันสิหน่อยนี่ เน้นแดงจังหน่อยเด็กหน่อยบ่บวช โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อชมเชย ชมเชยโยม ไม่ออกขอโทษ บอกว่าอายแต่พ่อใหญ่ หลวงพ่อว่าตรงนี้ศาสนาเจริญไม่เจริญเนี่ยขึ้นอยู่กับแม่ออกเป็นเบอร์หนึ่งเลยนี่ไม่ออก ส่วนผู้ชายจะบอกหา ไม่ใช่มานั่งคือมีอย่างตาตายอยู่ในสองคนอยู่นั่งหนาลูกพ่อนี่ หันใจเพิ่งบักเพิ่งบักอยู่เนี่ย ใส่แมสใส่หน้ากาก พอหยอกเราอยู่เมื่อกี้เนี่ย พอเย็นเราใส่หน้ากากอันนี้เพิ่นในกันโรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าหลวงพ่อเบิ่งแล้ว โรคมันจะเกิดขึ้นสามทาง หนึ่งปากสองจมูกสามตา พอเย็นนี่ปิดปากกับจมูกตาบ่ปิดแต่นี่บอกอยู่นั่นก็ได้ มันเป็นยังไงพระเจ้าว่า แต่ว่าบอกไปออกฟังอยู่บนหลวงพ่อไปเทศ ผ่านบ้านหนึ่งไปพ่อใหญ่ผู้หนึ่งที่อายุซ้ำกันนี่ครับพ่อใหญ่เนี่ย ตัดไปไฟอยู่ ข้างทางไปย่างผู้เดียวแม่ เอาแม่สีฟ้าใจอยู่เนี่ยเราเมีย หลวงพ่อเนี่ยครับกระจกลงเปิดเรา เนี่ยหลวงพ่อพนะอันนี้เขาไม่ใช่เป็นคนหลายจักแล้วหลับพนะ มันหันใจบ่สะดวกพงบักพงบักอยู่หันแม่ ไปใส่ กระสร้างกันบ่เรื่องศาสนพิธีเนี่ย พระอยู่วัดกาหน่อยเอผู้ชาย โยมไปฟังเทศไปปฏิบัติธรรมกันหน่อยดูแข็งหลวงพ่อคิดว่ามา
ตายเบิดแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด
บ้านรัฐมนตรีมื้อนี้ขึ้นไปเห็นผู้ชายอะไรได้ผู้หญิงซ้ำเก่า
เขาตายเบิดแล้ว
เนี่ย
หลวงพ่อ
สองคนอยู่นั่นเท่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยจักสิหลบหนีบ่หลบหนีเลยเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งเรื่องแล้วว่าเรานั่งผิดหม่องได้บ่เนี่ยนะ เออ เราบ่กล้าหนี ขอโทษหลวงพ่อ ไม่ออก ไปจากบอกว่าซุ่มผู้ชายเป็นจังหน่อย ได้จากบอก ถ้าเจ้าบ่มา แต่ว่าหลวงพ่อรู้จักหม่องผู้ชายไปแล้วนะขอโทษ
มากันตายล่ะ ตายจนว่าสิเบิด
มันมีประโยชน์อยู่เนี่ย ปีนี้หลวงพ่อไปจังหวัดนนทบุรี
บัดตายแล้วเพิ่นอยากได้บุญ
เขาในมนต์พาวัดน่ะไป เจริญพุทธมนต์ฉันเพลอยู่
เออพากันตายเฮ็ดหยังตายแล้วอยากได้บุญ
เรือนจำบางขวาง หลวงพ่อเป็นเจ้าคุณ เขาได้หลวงพ่อหนังหนา ถวายเพลแล้วก็เลยว่าหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อให้กล่าวสัมโมทนีกถาโอ้ คนคุกคุกพันสองร้อยเดียว คนติดคุกพันสองร้อยกว่ามีแม่ออกบ่พ่อห้าสิบ
เออ
บางคนใส่โซ่ขาใส่ขาขวายางว่าไรเอาเสียกจอมาใส่คอ คดีอุกชะกันเนี่ยพันสองร้อยนั่งรอบหลวงพ่ออยู่
อืม
พันสองร้อยนี่แม่ออกบ่พ่อห้าสิบ หลวงพ่อเลยโอ้ปะไดแต่
ก็มาอยู่คุกนี่เอง
พันหนึ่งร้อยกว่ามันมีแต่ผู้ชายตัวถ้าพ่อมันบ่ไปวัด แม่ออกมันไปวัดเบิดมันบ่ไปคุก นี่มาหลวงพ่อคิดอ่ะที่แม่นี่พ่อใหญ่แม่บอกพันหนึ่งร้อยกว่าแม่นผู้ชายไม่ออกมาพ่อห้าสิบหลวงพ่อถามพวกเพิ่นแหละ ผู้หญิงส่วนมากตัวเดียวล่ะลักเล็กขโมยน้อยเอาไปกับเขาหยาลักเล็กขโมยก็ไปลักนมลักอย่างที่ระยะถามไปกับยาเสพติดนิดหน่อยพะนะผู้ชายตุ่มเรื่อง ไปเยอะเราเขียนผู้ดูบัตร เขาเสียหลวงพ่อบอก สัมโมทนีกถาสอนนักเทศไอ้นักโทษพวกนักเทศ ไอ้หลวงพ่อเทศสอนนักโทษเนาะ ว่าจะสอนยังไงสอนหลวงพ่อ ใส่โซ่เต็มอยู่นี่อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่นี่แม่ หลวงพ่อเลยก่อนจะว่าหลวงพ่อก็เลยทำจิตเป็นสมาธิยังไงเดี๋ยวเนาะ ได้คิดว่าตัวหนึ่งคำสอน คำสอนของคนโบราณมีข้อหนึ่งว่าคนเราถ้ายังมีกิเลสอยู่ ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ คนโบราณยังพูดประจำว่าช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะคิดบอกเอง หลวงพ่อว่าไปตอนนึงก็หลวงพ่อได้ว่าการที่พวกท่านทั้งหลายมาติดคุกอยู่ในขณะนี้ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะความประมาทพลาดพลั้งสองอาจจะเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการไม่เป็นไรมีโอกาสแก้ตัวได้เพราะคนโบราณท่านกล่าวไว้ว่าช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน มีเสียงแทรกขึ้นมาทางหลังหลวงพ่อองค์นี้ก็ประเทศดีก็มู่แต่พนะ อ้อมหลังหลวงพ่ออยู่นี่ไง หลวงพ่อนี่มาเทศดีก็มู่แต่มันเสียงเสียงเสียงภาษาบ้านเรา เออ หลวงพ่อไก่คิดอยู่ในใจว่าเทศดีจังไหนกูย่านสูขากู จริงไหมนะ มานี่ที่ว่าหน่อยเนี่ยพ่อเนี่ยนะ มีงานหนึ่งผ่านมาสองปีแล้วไม่ออกงานสิล่ะ มนต์หลวงพ่อไว้ข้ามปีว่ะ ข้ามปีนี้นี่ได้บ่เป็นว่าข้ามปีก็เขาไปสวดงานปีใหม่นี่เนาะ พระเจ้าเห็นบ่เมื่อเคยไปสวดมนต์ข้ามปีปีใหม่บ่ไปไง ข้ามจังไหนหาทุ่มกว่าจังค่อยไปเนาะ หกทุ่มเหล่านี้จ้อยข้ามปีพอได้มาตัวนี้ก็บอกเป็นนึกแบบนี้สนอง เออมันเป็นข้ามปีแบบนี้ มนต์หลวงพ่อไว้ข้ามปีต้องเป็นศีลปีนี้เขานิมนต์แล้วเอา ทอดแล้วปั๊บเขาปักบุญปีหน้ามนต์ว่าประเทศเอา เขางบประมาณไปสองล้าน เอาไปสนะ หลวงพ่อเลยถามว่าคือมันเป็นตะไว้แต่เขาก็ได้ว่าหลวงพ่อเทศดีได้ได้จ้างหมอลำไปแล้วนะ สี่แสนกว่าพะนะ
โอ้ แล้วบ่จ้างค่าบุญฮอดสี่แสน
หลวงพ่อไปฮอดสิบโมงมือเอ้ยเบิ่งกลางเต็นท์ออกอยู่นี่ล่ะ แต่ว่ามองหลวงกลางเต็นท์หลวงพ่อว่าเป็นร้อยๆหลัง ประดับผ้าระบายผ้างามงามมองหลวงพ่อสิไปนั่งเทศเต้นขาดขาด สั่งหลายบอกมาดีอะไร สงสารศาสนาเนาะ ไปว่าสิบโมงไปนั่งนับผู้เฒ่าผู้ชายสามคน ไม่ออกเก้าคน มันจะมีซ้ำนี่โอ้ฟังเทศมือนี่ ถามเขาว่าแจกการอะไรประเด็นเต้นมาหลายแต่คนมากินหลายเนี่ย แจกมาสี่พันหลวงปู่มันแจกว่าเหมือนออกมา กินแล้วเขาคนนี้กินแล้วเขาคนนี้ ผู้ชายสามคนเลี้ยงนี่หลวงพ่อก็ต้องบอกไปเรื่อยๆสอนใจซึ่งนี่แหละไป สิบโมงครึ่งมีผู้ชายสามคนมีมีออกอยู่เก้าคนรวมแล้วสิบสอง สันเพศสิบเอ็ดโมงกับสิ่งตัวน้อยไปเบิ้งกระทอกเก่า บ่เพิ่มเลยวัน เที่ยงครึ่งเริ่มเทศสิ่งตัวน้อยไปเบิ้งกระซ้ำเก่า เริ่มเทศก็เที่ยงครึ่งไม่ได้ฮอดเกือบบ่ายสามเนี่ย ก็เหลือถอเก่า หลวงพ่อเลยให้กำลังใจเจ้าของใหม่ก็สร้างมันดอก ผู้ชายสามไม่ออกเก้ารวมแล้วสิบสองคนว่ามีนังดอก ตั้งใจฟังเทศดีดีเนี่ยคือมีออกนั่งอยู่ในขณะนี้แหละ ตั้งใจฟังเทศดีดีสิบสองคนไม่ไป บ่ลุกบ่ตีงบ่หนีจากคนฟังเทศเพราะว่าทุกคนย่างบ่ได้จักคน นี่ล่ะอันสำคัญหลาย ลูกสาวมาส่งว่าหลวงพ่อเจ้าคุณเทศจบก็จะมารับหลวงเรื่องพะนะ หลวงพ่อลงรอบ่ายสามเขาบอกว่ารับ ไม่กระเต้าสั้นอยู่ หลวงพ่อก็เลยว่ากูสมเพชเวทนาศาสนาเถอะน้อง เออนี่แหละเขาเรียกว่าไส้หน่อยให้เดี๋ยวว่าเนี่ย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เดี๋ยวนี้กันเป็นหลักๆนี่คืออุบาสิกาได้ย่าซุมนี่เด้อซุมที่ออกมาเราเนี่ยเนี่ย ซุมรัฐมนตรีเป็นไปปาลบกับหลวงพ่ออยู่เมื่อกี้เนี่ยเอาคนมามีศีลมีธรรมไปไหว้พระสวดมนต์ต้องมีคุณธรรมก่อนถ้ามีคุณธรรมแล้วเนี่ยอะไรทั้งหมดมันเป็นได้หมด หลายว่าย่ายบ้านนอกเนี่ยเวลาไปจำศีลน้ำมันพระวันหนึ่งสงไอ้ในพรรษาเนี่ยหลายบ่ หลายกระซังลากกันตั้งมือแรกแล้ว หลวงพ่อดาวตัว แล้วหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดรับศีลแล้วลากันแล้วเล่าไปเนี่ยพะนะพี่นาจังว่ากันไหมพะนะ พอไปรักษาศีลในพรรษาได้เหรอออกพรรษาแล้วเศร้าเลยในบ้านหลวงพ่อบางบ้านเนาะ แต่พี่นาจังว่ากันไหมบัดพี่นาพ่อพ่อสับตายก่อน แต่ส้มดีกระไรไม่มีปัญหาไม่ได้ผัวเยมือกระไร บานี่ขอโทษ แม่ออกเท่ากับแม่ออกนุ่มไปน้ำกันกับไปน้ำกันบ่ได้บัด
ลูกพ่อใหญ่ส่งยางไว้
ส้มดีกระไร
จำไว้นะปีหน้าเจอกัน
ผู้เฒ่ากะทำวัดไปจังหนึ่งแม่ออกกะว่าไปจังหนึ่ง ก็ถือกัน บางบ้านก็ถือกันหอดพระเจ้าวัด สวดก็ถือกันหลวงพ่อวายุเมื่อกี้เนี่ย ใครเป็นบ้านหลวงพ่ออยู่ได้นี่หลายๆนี่เจออาราธนาเทศพร้อมกันไปได้ยาก แต่ว่านี่สิเป็นธรรมเนียมมูนี่เนาะใครเป็นหลวงพ่อเนี่ยแบบมันอยู่แถวขอนแก่นหลวงพ่อบ่ให้หลวงพ่อบ่เทศได้นี่ พระเยซูอยู่ว่าผู้เดียวหลวงพ่อบ่เอามีตัวไหนเขาว่าปั๊บเสียงดังกึกก้องจน คนชิงลุกไปในเราไปเองเป็นบอก เนี่ยหลวงพ่อไปวัดหลวงพ่อเห็นเส้นหยอกผู้เฒ่าอยู่ รับศีลแล้วไหม ตัสมาพิศีลังวิโสตเยพอมาเจอโลกาธิปติจังหปฏิกระเดนั่นมันนะ หลวงพ่อได้ ไม่ขึ้นมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มันหลวงพ่อก็เตียนเรียกเจ้าก็หลับตาเรียกตัว อันนี้เป็นซื้อ เดี๋ยว หลวงพ่อผมบอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่จบเนี่ย บอกเรียนกฐินซะว่ามาทำจะหลายบท บุญบุญขอโทษเมื่อนี้ท่าน รัฐมนตรีสมบูรณ์เราเนี่ยเป็นภาพไม่ออกเชิญมาเหตุบุญเนี่ยเมื่อหลวงพ่อหัวเตียนี่ละนี่ครับ นี่มันอยากได้งัวนี่มัน จังได๋
สองอันล่ะค่ะอยากได้เทิงงัวอยากได้เทิงฟังเทศน์
มันต้องได้คิดหลายดอกเลยก็ได้คนน่ะเพราะว่าพ่อเขียนหลายเป็นอีกเดือนนะญาติเป็นว่าลงซื้อไปไหม ลงซื้อไปไหม จับสลากกัน เออ โอ้ย มันบอกว่าหลวงพ่ออยู่ตัวนี้เตรียมงัวเตรียมควายมาไว้ย่างละครึ่ง หกสิบเก้าตัวเลย เจ้ไว้วันที่หนึ่งนี่ละหกสิบเก้าเนี่ยหกสิบเก้าเนี่ย
แม่
ผมเจ้าจะปึก
บ่ได้งัวก็ซ้ำแม่นบ่ค่ะ
ฮะ
<laughs> บ่ได้งัวก็ซ้ำแม่นบ่ค่ะ
สร้างหัว บอกบอกเรียกคนมาหลายมึงไม่ยังสนอก
บ่ได้งัวก็ได้เลขคักบ่ค่ะ
ขอโทษ ส่วนมากหลวงพ่อสิเว้าอยู่ตลอด ถ้าเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นมาเทศน์บ่แม่นมาเทศน์ให้ไม่ออกได้บุญเดี๋ยวนี่เก็บไว้นะ อ่าบ่แม่นมาเทศน์ออกได้บุญเพียงไม่ออกเฮ็ดเป็นเบิดทุกคน อยู่นี่เฮ็ดบุญเบิดเฮ็ดเป็นเบิดบุญเนี่ยก็ได้แต่ว่าอาจจะถือบ่ถือก็บ่รู้จัก ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นมาเทศน์คือมาเทศน์ให้โยมได้กุศล เวลาเขาแจกเขาเนี่ยหลวงพ่อว่าเขียนบ่ถือ กำหนดในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลอันนี้มันผิดเด้อ ที่ไว้สุภาพตายสั่งไว้ ให้เขียนการว่ากำหนดในการทำบุญกุศลขีดทำไมก็ได้บุญขีดทำไมกุศลอุทิศให้แก่ ไปวางสัตว์ อันนี้ยังกำหนดในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเอาเทศบุญคือให้ส่วนกุศลมัน แสดงว่าปลูกมีกินหมักม่วง มันว่าขอหลังได้ไหมวะ นั่นละ หลวงพ่อมาเทศน์มื้อนี้มาเทศน์ให้โยมได้กุศลกุศโล แปลทับศัพท์ว่ากุศลเพราะท่านได้แปลเนี่ยพระเอกกับว่าทับศัพท์นี่เรียกว่าแปลพระพุทธเจ้านี่ละพุทโธว่าพระพุทธเจ้ายังไม่แปลถ้าแปลก็ผู้รู้ ธัมโมนพระธรรมยังไม่แปลแปลทับศัพท์ ธรรมนี่แปลว่าสภาพที่ทรงไว้ สังโฆแปลว่าสงฆ์ยังไม่แปลแปลว่า แปลได้สองอย่างนี้แปลว่าหมู่คณะ สอง แปลว่า ผู้ฆ่าเสียซึ่งสังกิเลสคือพระสงฆ์สังตัวนั้นมาจากว่าสังกิเลส ฆ่าตัวนั้นมาจากหนะแปลทำลายทำลายกิเลสคือสงฆ์ย่อกันเป็นไร ก็ไปสิได้พยาบาลกลับมาดี กุศโล ถ้าแปลว่ากุศลนี่ยังไม่ได้เรื่อง ต้องแปลว่ากุศโลแปลว่าผู้ฉลาด กุศโลนี่แปลว่าผู้ฉลาดต้องจำไม่ดี เนี่ยหลวงพ่อเห็นด้วยเนี่ย เพิ่นมาจัดนี่เอาพามาเทศน์ผู้เฒ่ากับเพิ่นรายการอยู่ เออเพิ่นเทศตัวเพิ่นหลวงพ่อนี่บ่ต้องเทศก็ได้ตัวเกินมาอยู่เราคุยกันกับเจ้าวาดอยู่มื้อเช้านี่เนาะถามไปถามมา